สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆนะคะทำวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ วุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจกันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราใช้น้ำมะพร้าวค่ะอยู่ที่ 500 ml ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นนะคะอยู่ที่ 3 ช้อนชา แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะประมาณ 10 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนผสมของวุ้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ และอีกส่วนนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะอยู่ที่ 100 กรัม แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ และอีกส่วนนะคะก็จะเป็นวุ้นกะทิค่ะ เราใช้กะทินะคะอยู่ที่ 450 ml นะคะ แล้วก็ตามด้วยผงวุ้นค่ะ เราใช้ผงวุ้นนะคะอยู่ที่ 2 ช้อนชาครึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ส่วนผสมของวุ้นกะทินะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายอยู่ที่ 100 กรัม แล้วก็เกลือป่นนะคะอยู่ที่ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็นำวุ้นมะพร้าวนะคะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ เราก็หมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ พอผงวุ้นของเรานะคะ ละลายดีจนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วค่ะ จากนั้นนะคะแม่เนยก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ คนให้น้ำตาลทรายนะคะ ละลายให้หมดค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ ปริมาณตามชอบ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำวุ้นของเราค่ะมาใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นภาชนะต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยใช้ถ้วยจีบขนาด 1 ออนซ์ค่ะ เราก็จะตักเนื้อมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำวุ้นค่ะ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งพิมพ์นะคะ แล้วเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวค่ะ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ในระหว่างรอเราก็จะนำวุ้นกะทินะคะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เมื่อผงวุ้นนะคะ ละลายดีจนไม่เป็นเม็ดทรายแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ละลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะวุ้นของเราก็เซตตัวประมาณนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำวุ้นกะทิของเรานะคะ มาเทใส่พิมพ์ค่ะ ให้เต็มพิมพ์ของเราเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้เซตตัวประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เนยนะคะ ก็จะแกะวุ้นนะคะ ออกจากพิมพ์ให้ดูค่ะ หน้าตาวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ รสชาตินะคะก็จะมีความหอมหวานมันค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ไว้ทานเย็นๆนะคะ หอมหวานเย็นชื่นใจกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ